ลูกค้าเนี่ยมาดูแม็กช่วงล่างมาหา inspiration ในการแต่งแบบมานานมากๆนะคะ ได้ตกลงเป็นสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ปิ๊กไทยยนต์จันทบุรีอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ปิ๊กจะพามาดูรถเอเวอเรสต์นะคะป้ายแดงนะคะ ลูกค้าเนี่ยมาดูแม็กช่วงล่างมาหา inspiration ในการแต่งแบบมานานมากๆนะคะ ได้ตกลงเป็นสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากแม็กยางกันก่อนนะคะ AT3 นะคะโตโยเนื่องจากลูกค้าต้องการ keep ความ clean นะคะ ก็คือให้มันดูสะอาดตาเนาะโล่งๆ VIP นะคะ ก็เลยหันด้านตัวหนังสือขาวเข้าไปข้างในนะคะ ก็เลือกเป็นโชว์เป็นตัวหนังสือดำแทน คู่กับแม็กนะคะแบรนด์ W2 นะคะ ลูกค้าต้องการเป็นสีดำเงาขอบ 20 ก็จะได้เป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ จะรู้สึกว่าเอเวอเรสต์คันนี้เนี่ยทรงดูไม่เหมือนปกติที่ออกจากป้ายแดงมานะคะ เนื่องจากลูกค้าเนี่ยเลือกอัปเกรดช่วงล่างนะคะ เป็นตัว Profender เนาะโช้คหน้าเป็นตัว OEM 2.5 นะคะ แล้วก็โช้คหลังเป็นตัว Piggyback นะคะ ด้วยสเต็ปโหลดปีกนกนะคะ แล้วก็ตัวลูกหมากด้วยนะคะ เพื่อการขับขี่ที่มีสมรรถนะที่ดีมากขึ้น จะช่วย save ช่วงล่างในหลาย ๆ ด้านอีกด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เนื่องจากว่ามีสเต็ปโหลดก็จะมีตัวสปริงหลังด้วยเพิ่มเข้ามา ขับขี่ดูสวยหรูสปอร์ตและดูดุดันไปในตัวนะคะ ด้วยตามสไตล์ของ Ford ยังได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมอีกด้วยนะคะ ผู้ชมที่ต้องการจะออกเอเวอเรสต์นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้รถที่ดูsoft ๆลงสปอร์ตขึ้นนะคะ เป็นสไตล์นี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางโซเชียลมีเดียของไทยยางยนต์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ